อืมเป็นไปไม่ได้ฮะโอดี้กับฉันสลับร่างกันงั้นก็แปลว่า โอดี้กำลังกินลาซานญ่าของฉัน
ได้แล้วจ้าโอดี้
เว้ยไม่น่าลมหายใจโอดี้ถึงได้เหม็นฉันไม่กินเด็ดขาด ถอยไปโอดี้ลาซานญ่าเป็นของฉัน ก็ได้ อย่ากลัวไปเลย เรามา
ฮะโอดี้แกจะบอกอะไรฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่จอนจอนฉันเองการ์ฟิลด์ฉันอยู่ในร่างโอดี้ช่วยฉันหน่อยสิ
อ๋อเข้าใจแล้วโอดี้แกต้องการออกกำลังกายเหรอ เป็นอะไรไปโอดี้
หายใจไม่ได้แต่แต่ต้องเป็นฝันร้ายแน่ใช่แล้วตื่นสิการ์ฟิลด์
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.